พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีนะครับร่วมกับทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวนทั้งสิ้น 3,000 ชุดแล้วก็ยังมีสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กอีก 150 ชุด ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ ก็โอกาสนี้นะครับทาง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณสมชายลีล่าน้อยซึ่งท่านเป็นรองผู้ว่านะแต่ว่ารักษาการแทนผู้ว่า ได้กล่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทยและผู้ประสบภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลังจากนั้นพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรีก็อัญเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการเชิญสิ่งของพระราชทานและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กนะครับ เนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นท่านองคมนตรีแล้วก็คณะก็ไปยังพื้นที่ประสบภัยเพื่อมอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนที่ตำบลโพเสด็จ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะฮะ นครศรีธรรมราชนั้นเกิดอุทกภัย ตั้งแต่ 21 พฤศจิกายนและนับจนถึงตอนนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบไปแล้ว 16 อำเภอ 16 อำเภอ 89 ตำบล 628 หมู่บ้าน นะฮะได้รับความเดือดร้อนไป 62,301 ครัวเรือน ก็ถ้าคิดเป็นจำนวนคนก็ 169,000 คนนะฮะ สถานศึกษาได้รับผลกระทบ 47 แห่ง พื้นที่การเกษตร ได้รับผลกระทบไปท่านผู้ชมครับ 217,127 ไร่โอ้โห นี่ยังไม่นับบรรดาพวกด้านปศุสัตว์สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนานาที่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ยเพียงแค่หนึ่งอำเภอก็คืออำเภอทุ่งสงฮะ
นี่ ถุงยังชีพพระราชทานจากในหลวงพระราชินีเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย มีสำหรับแยกไว้สำหรับเด็กด้วยนะฮะ
ใช่
ละเอียดมากนะครับ ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะบ้านหนึ่งจะได้2ถุง นะแต่ถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีเด็กเขาก็จะไม่ให้นะฮะ ก็จะให้บ้านที่มีเด็กน้อยนะครับ ละเอียดมาก แล้วก็ที่ปัตตานีจะให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพมุมสูงของเพจ Facebook แลตะแลใต้นะครับเขาโพสต์ภาพมุมสูงสถานการณ์น้ำท่วม นะที่ปัตตานีก็จะเห็นอำเภอเมืองนะอำเภอเมืองปัตตานีตั้งแต่ช่วง ถ่ายเมื่อวานนี้นี่เมื่อวานนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ2 ธันวาคม ก็จะเห็นหลายหมู่บ้านยังคงถูกน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างนะครับทั้งพื้นที่ที่เป็นบ้านเรือนประชาชนแล้วก็พื้นที่ เกษตรกรรม นี่ ถนนเส้นทางคมนาคมเห็นไหมฮะ รวบรวมภาพมุมสูงมาให้ นี่ที่เห็นนะเป็นถนนนะไม่ใช่คลองท่านผู้ชมฮะ อันนี้ที่ปัตตานีฮะ
ครับ
ที่ปัตตานีนี่ห้าง เก่าแก่ไดนาปัตตานีนะน้ำก็ยังท่วมขังอันนี้มาจาก Facebook ของคุณนานานพเก้าเชียงใหม่นะโพสต์ภาพขณะขับรถผ่านบริเวณห้างแดน่านะเป็นห้างใหญ่ในปัตตานีถูกน้ำล้อมรอบเห็นไหม นี่ดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ
ห้างไดอาน่า
ใช่ อีกFacebook หนึ่งนะครับ Facebook จากคุณสาริยาโพสต์คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวชมนะฮะเป็นภาพน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านบริเวณอำเภอหนองจิกปัตตานีนะครับน้ำทะลักเข้าท่วม ในตัวบ้านนะโอ้โหเป็นผมว่าเป็นฟุตนะได้รับความเสียหายได้ชมคลิปนะจากคุณสาริยานะครับ โอ้โหเกือบเท่าโต๊ะเห็นไหมฮะ
อยู่ไม่ได้แล้วข้างล่าง
เห็นไหม นี่ดูสิฮะต่างเตียงต่างๆนะ
นี่ นี่ขนาดยกของขึ้นมาแล้วนะ
ใช่ อีกนิดนึงก็ต้องขึ้นไปอยู่ชั้น2แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ก็ต้องขึ้นไปอยู่ชั้น2อยู่แล้วแหละฮะอยู่ไม่ได้เลยฮะ
อยู่ไม่ได้ฮะ
นี่ปัตตานีท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ นี่นะยะลาบ้างท่านผู้ชมครับ3จังหวัดใต้นี่ค่อนข้างหนักนะฮะ ยะลาก็ปรากฏว่าเหตุการณ์น้ำท่วมตั้งแต่ 26 พฤศจิกายนทำให้หลายพื้นที่นั้นจะได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหน้าถ้ำ ตำบลหน้าถ้ำอยู่ในอำเภอเมืองยะลานะครับน้ำท่วมสูงแล้วก็มีน้ำไหลเชี่ยวเรือเล็กไม่สามารถเข้ามาได้ ทำให้คนในพื้นที่นั้นถูกตัดขาดนานถึง2วัน นี่นะฮะแล้วก็ทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือทั้งชาวบ้านและผู้สูงอายุก็เต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับ นี่นะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับโรงเรียนบ้านหน้าถ้ำ โรงเรียนนี้อยู่ใน ตำบลหน้าถ้ำเช่นเดียวกันนะครับ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเพราะว่ามีน้ำท่วมสูง ก็ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า ตอนที่ท่วมท่านผู้ชมครับ 4-5 เมตรโอ้โห มิดหัวเลย
อืม
4-5 เมตร ซึ่งระดับน้ำอีกประมาณ1ฟุตก็จะท่วมมิดหลังคาอุปกรณ์การเรียนการสอนโต๊ะเก้าอี้สมุดคอมพิวเตอร์พังหมดฮะ พังหมด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหน้าถ้ำ นะฮะวัดหน้าถ้ำพุทธไสยานุสรณ์ คุณครูอุมาวดีวัฒนานุกูลนะฮะ บอกว่าวันแรกน้ำก็จะท่วมในโรงเรียนสูงประมาณ1.60 เมตร
อืม
วันที่2ท่วมหลังคาเหลืออีกนิดเดียวก็จะมิดหลังคาความสูงประมาณสัก 4-5 เมตรได้ นี่นะฮะ ประชาชนคนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนกันหมดเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนจริงๆทางโรงเรียนก็มีมาตรการในการป้องกันก็คือยกของขึ้นสู่ที่สูงซึ่งสูงกว่าระดับน้ำท่วมในทุกปีก็คือประมาณ2 เมตรแต่ปีนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
สูงเกือบท่วมหลังคา ฉะนั้นข้าวของจึงเสียหายหมดนะฮะหนังสือเรียนแบบฝึกหัดสื่อการสอนปรินเตอร์คอมพิวเตอร์โทรทัศน์ พังหมดฮะท่านผู้ชมครับ
แต่ในปีนี้แค่วันแรกวันที่ 27 เราก็ขึ้นไปถึงเมตรกว่า พอวันที่2เนี่ยจมหลังคาเลยค่ะ หลังคาเหลือนิดเดียว ก็สูงความสูงประมาณ 4 เมตรถึง 5 เมตรนะคะความสูงของน้ำซึ่งในปีนี้ทางตำบลหน้าถ้ำเนี่ยจะเป็นที่แรกที่น้ำมา แล้วก็ประชาชนโดยรอบก็ได้รับความเดือดร้อน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ